สวัสดีพี่น้อง เข้าไปอีกแล้วพี่น้องหนาวกับเข้าไปอีกแล้วมาเบิ่งนี่พี่น้องจ๋า อันนี้มาป่าไกลบ้านได้พี่น้องมาจอบเบิ่ง คือสิแม่นว่าสิปิดท้ายแล้วพี่น้อง ยายกลมเห็ดดับสวัสดีเด้อพี่น้องเบิ่งนี่ เห็ดตีนแกะแล้วก็เห็ดแต่ ช่องเทนนี่พี่น้องได้เห็ดช่องเทนแต่ว่ามันเป็นจุดสีดำๆลงไปล่างมันเป็นหยังบ่พี่น้อง เห็ดช่องเทนคือเห็ดขาเหลียง หลังจากไปเก็บอยู่ไกลๆแล้ว วันนี้เขาป้าบ้านเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดธันวาคมพี่น้องจะเป็นสุดท้ายหรือว่าไม่สุดท้ายแต่หนาว หนาวเข้ากระดูกดำเด้อพี่น้องเลย กระดูกดำเลยดำบ่ละกระดูกอะให้ขาวอยู่แหละ <laughs> ข้างกระไตสันเอ่อ งัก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  ขาดบ่ได้คือไม้เท่ากายสิทธิ์พี่น้อง ไม้เท่ากายสิทธิ์ทำมาหากินท่านสันบ่เห็นเห็ดเลยนี่ พกไม้เท่ามานำ ยามแม่กะซักกะเท่าได้ ยายกลมเห็ดย่านพะนะยายกลมเห็ดดับพะนะคอยได้ฉายาเราเด้อพี่น้อง <laughs> ใกล้อยู่เห็ดย่านว่ามันคนย่าน <laughs> คันคนย่านพิจารณาซ่อมอยู่ <laughs> คนกะย่านแหละ <laughs> กินเบิดกินเสียนไรก็ได้เนาะ มื้อนี้มากับพี่หานพี่น้องเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ เป็นวันอาทิตย์พี่น้องจ๋าลูกชายนอนอยู่บ้าน บัดนี้งวดนี้ฟ้าวเก็บสิฟ้าวเข้าบ้าน เพื่อจะไปส่งลูกชาย ขึ้นเครื่องบิน ไปส่งสถานีรถไฟพี่น้อง เพิ่นก็ต่อรถไฟแล้วก็ไปสนามบิน ลูกชายลงมากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ย ลูกชายลงมากินก๋วยเตี๋ยว แล้วเพิ่นก็สิ ไปเที่ยว เออตุรกีต่อ ผู้ใดอยู่ตุรกีเห็นลูกชายข่อยก็ควักในเด้อพี่น้องลูกชายยายกลม <laughs> เพิ่นจะไปเที่ยว คริสต์มาสอยู่ตุรกีพี่น้อง ปาดพุ่นน่ะพี่น้องข่อยก็มานี่คือเก่าเนาะข่อยนี่พี่น้องจ้า พี่น้องจ้าพี่น้องจ้า เป็นตามันบ่หนาวก็เป็นตามันเนาะมันมีเนาะพี่น้อง ท่านบ่มีก็พ่อว่าเด้ ไม่ได้ใช้มีดแต่พี่น้องเอามือนี่ล่ะหักขาเปาะเปาะรถเอามีดมานำอยู่พี่น้อง เออถามว่าพี่น้องถามว่าขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเด้อถามว่าเจ้าไว้ไปไว้ใส่ยายกลุ่มนะข่อยแจกพี่น้องตัวพี่น้องข่อยแจกคนเบิดตัว เนี่ยเฮ็ดข่อยเก็บมาหลายๆเนี่ย ข่อยปันเพิ่นกินเบิดเด้ หมู่เพิ่นไปหาเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่มี ข่อยกะปันเพิ่นมีเพิ่นกะปันข่อยข่อยกะปันเพิ่น แลกกันต่างคนต่างปันกันบัดนี้เพิ่นมักเฮ็ดอันนี้ พอก็ไปแจกพี่พี่แจกน้องละพี่น้องเห็ดอันนี้มันตากกัน มันตากบ่ได้ตัวพี่น้องมันตากแล้วมันบ่แซ่บตัวเขาเคยตากไปฝากพี่ใหม่เทื่อหนึ่งเนาะมันมันคือสิบ่คักล่ะพี่น้อง อืมอยากก็ตากไปฝากพี่น้องเมืองไทยอยู่เด้พี่น้องแต่ว่ามันมันบ่คักนะมันบ่คือกินสดๆพี่น้อง เห็ดแต่เนี่ยมันบ่คือเห็ดเผิ่งหวานเห็ดเผิ่งหวานขนาดตากมัน
Comme encore en ligne aussi ici.
พวกน่ะพี่หานว่ามาหาข่อย เป็นแถวครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งอยู่พะนะแล้วว่าเห็นว่าเขาป้าเนี่ยอยู่คนละส่วนละมุมเด้อพี่น้องแล้วก็ใส่ว่อหากันเอาเด้ เห็นบ่ อ่อนซ่อนบ่พี่น้อง สิได้เต็มตาคือเก่าล่ะพี่น้อง พี่น้อง ใหญ่เต็มที่แล้วนี่ แต่ว่าย่องเราว่าหนาวอีหลี หนาวแข็งไปหมดอีหลีพี่น้องเอ๋ย บ่ได้จมได้บอกให้ฟัง <laughs> บ่ได้จมบอกให้ฟังหนาวก็มาหนาวก็มักเห็ดก็ออก หนาวก็บ่ย่านเห็ดหน้าหนาวจังว่าล่ะวะพี่น้องแต่ว่าบ่มีเห็ดแต่ดำได้ทอมเป็ดเดละหมอปีนี้มันออกหน้าร้อนเทีเดียว มันออกปีละเที่ยมันบ่ออกลำไรคือเห็ดอันนี้เห็ดนี่ออกลำไรเด้อพี่น้อง pied de mouton นี่ว่าแต่มีฝนมีน้ำออกเลยเด้อถมไว้ก่อน มื้อนี้ เห็ดลำไรเด้อนี่พี่น้อง อันนี้คือเห็ดลำไรนะคะ ออกคือเราขายองค์ออกไปเรื่อยๆนะ แล้วแต่ฝนแล้วแต่ ความหนาวมาหลายบ่หลาย มันเป็นเห็ดลำไรพี่น้องมาได้หลายแล้วพี่หันว่าหาข่อยว่าได้เต็มตาแล้วพะนะ ดีอยู่ข่อยเอาถุงสำรองมาอยู่มีตัวสำรองอยู่ เห็ดกลางเดือนธันวาคม เป็นตาได้เก็บหอดปีใหม่วะ เอ้า โอ้มันเป็นขึ้นลาตัวพี่น้อง เอออันนี้แม่งยังกินมันเฮ้ยพี่น้อง แม่งยังมากินขิงขางมันเฮ้ย แต่มันกินดีต้องล่างดีกินขิงขางแกงสี่เฮาอันนั้นเด้อพี่น้องโอ้ มันเมี่ยนขิงขางให้เฮาขี้ไก่เดียนแหละเป็นคือจังขี้ไก่เดียนแหละพี่น้องมากิน อันนี้เด้ อันนี้บ่กินขี้ไก่ขาง ขี้ไก่เดียนกินขี้ไก่ขางเกียงคอนลอน เออเนี่ยมันต้องมีแมงมากินขิงขางนี่พี่น้อง กินเมี่ยนให้เฮาเนาะ ดีอยู่ขอนพี่น้อง ดีอยู่ขอนพุ่นน่ะ เอาเอาได้บ่ล่ะ โอ้มันงู เอาเปียงนี่เปียงนี่ให้มันมันมัน มันพาอยู่ขอน อันนี้หมูเอออันนี้เอาได้อยู่นี่ หมองที่มันดีคือมันเก็บได้โดนพี่น้อง เอาไปไว้ใน ห้องความหนาวห้องเก็บรถนี่ มันอยู่ได้โดนได้โดนไหมเนาะ ถมมันก่อน ถมมันก่อน เห็ดผู้บูอยู่นี่แมนบ่นี่ นี่พี่น้อง เอ้ยแมนตัวนี้ แมนตัวนี้แม่ เอ้ามันเละตุ่มเปะแล้ว เละตุ่มเปะจ้ามาจ้าจริงจ้าเนาะพี่น้อง นี่ถั่วทีบถั่วแดนพี่น้อง นี่นะ น้อยๆแน่ๆก็สิออกใหม่อีก มันเลยเลยบ่ย่านหนาวเนาะเห็ดนี่เนาะ เห็ดบ่ย่านหนาวข่อยก็บ่ย่านหนาวคือกันพี่น้องขนาดเห็ดนี่ยังได้โขกแท้ๆบ่มีผ้าห่มยังบ่ย่านเนาะข่อยมีเสื้อกันหนาวอยู่ไหมข่อยสามารถสิย่าน ข่อยก็ห่อดีๆ อย่างละเสื้อนี่ข่อยห่อมาสามชั้นพี่น้อง นั่น น้ำไหลค่ะ วอใส่วอหากัน ทุกคนเป็นนักรบเห็ดตัวพี่น้อง <laughs> นักล่ารบเห็ดนักล่าเห็ดใส่วอหากันซุมหมู่นี่บ่จับ บ่จับผู้ร้ายเด้อพี่น้อง ซุมหมู่นี่ใส่ชุดทหารมาเข้าป่ามาล่าเห็ดโดยเฉพาะ นักล่าเห็ด บ่แม่นว่าล่าผู้ร้าย ซุมนี่ พกอาวุธมาเห็น เห็นผู้ร้ายแล่นหนีเด้พี่น้องบ่ได้แล่นใส่เด้ถ้าเห็นเห็ดนี่แล่นใส่เลยเด้ ผู้ใดเป็นผู้ร้ายนี่อย่ามาหาหมู่ข่อยเด้อ ข่อยเอาเห็ดปั่นให้เด้ <laughs> นักรบ ไปหอยบ้านเราหาขี่รถลองมานี่พี่น้อง ลองหาคน <laughs> เอาเห็ดไปแจก ผู้ใดได้รับโทรศัพท์ข่อยนี่หูเลยมันต้องมีเห็ดแท้ๆอีนี่ <laughs> นาเห็ดนี่ได้รับโทรศัพท์ข่อยเด้พี่น้องนาว่ามีเห็ดว่ามีแนวไห้นี่มิดซีรีได้ข่อย <laughs> บ่ได้ยินข่าวจากไปจังใดมาจังใด <laughs> ว่าแต่มัน พูดนะพี่หานน่ะหลายคักหลายแหน่พุ่นนะ อืม หน้าเห็ดนี่ได้รับโทรศัพท์ข่อยเลยผู้ใดเขาบ่ตื่นเด้พี่น้องเขาได้รับโทรศัพท์ข่อยนี่เขา เขา ยิ้มเลยเฮ็ดแท้ๆเอ้ยซื้อบ่ถือตะเหล็กเนี่ยฝรั่ง <laughs> นานาฮ้อนมิซีรีเขาสวนพี่น้องเอ้ยเห็ดเบียร์กับบ่ยานเลยเห็ดหมอกออกตะพืดตะพือเห็ดเบียร์บ่ยาน หนาวเห็ดอันนี้กับบ่ยานหนาวมันออกใหม่ๆเด้นี่พี่น้อง เพราะว่าข่อยมากงวดก่อนน่ะมันตะโดนแล้วมันบ่ออกเนาะ ออกหนาวว่างหนาวหนาวเด้พร้อมกันกับป่าไก่บ้านเด้พี่น้อง พุ่นน่ะสางหลัง เห็ดเบียร์นี่ มันเป็นลักษณะนี่เด้พี่น้องป่านี่มันบ่มีหนามไข่อยู่ ปลาไก่บ้านมีหนามแม่นนี่เบิ่งนี่พี่น้องมันเป็นแถวครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งพี่น้อง วนอยู่นี่บ่ไปไกลเลย เอาไปต้มโพโลนี่ย่างแซ่บเลย มันนี่งวนนี่เสียไปใส่พี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กเจ้ามาเอาเด้อพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กสะใภ้โปรตุเกสเนาะเรามาฝรั่งเศส พี่ตุ๊กเจ้าแวะมาหาข่อยแล้วข่อยจะจงไปถ่าเจ้าอยากกินนะ แล้วว่าสิมาเก็บน้ำเนาะมาเก็บปลาไก่บ้านพี่พี่ตุ๊กข่อยอันนั้นแล้ว มันว่ายแล้วไก่บ้านน่ะมันดอกสุดท้ายมันหน่อยๆเนาะ เอาคลิปลงนะ บัดนี้อัน อันนี้มาปลาไม้พี่ตุกนี่ มาจอบเบิ่งปลาไม้ได้ยี่หลีบ่ต้องมาเก็บดอกมาไปกินโลเจ้าคันเจ้ามันนัดเจอกันอยู่วัดไทยก็ได้ เด้อพี่ตุกเด้อ อยู่วัดไทยก็ได้เจอกันก็จะไปให้เจ้ากินสดๆนี่ ไปขึ้นเครื่องใส่ไปโปรตุเกสน้ำเด้อ มันคือสิเป็นแถวล่ะพี่น้องวัดนี่เป็นซ้อมเบิ่ง เห็นบ่ นี่มันมัน ห่างมาเว้นมื้อนี้ นี่เป็นแถวไว้เป็นพี่น้อง คุณน่ะคุณน่ะเพอเวอร์เกือบนี่ เห็นนะ เอ้ยงามคักงามแน่ คุณน่ะพี่น้องของแท้ต้องมีขีดกันขางเด้อพี่น้องเด้อพวกเจ้าเบิ่งดีๆคันมีสอยๆมีนั่นมันของปลอมเด้อสีคือกันนี่ขิงคางนี่ของแท้บ่มีหลงปีนออกมาขิงคางสางหลางนี่แมนเลยพี่น้อง อืมพวกเจ้าเบิ่ง เอ้ยเห็ดมีดนี่มีดดีดีดีมีดสำหรับเห็ดนี่พี่น้องเนี่ยมีดมีขนเนี่ย ซื้อมีดนี่มีขนนี่ดีดีเพราะว่าเขาได้ขูดขนเขียงขางออกพร้อมเกลี้ยงคอนลอน เขาเห็ดเขาใส่เห็ดคักซะพี่น้องมีดก็ได้ ฝรั่งนี่ ฝรั่งนี่ใส่หัวเลยไปเก็บเห็ดให้คนเสียเงินเด้ เสียเงินไปซื้อมีดนี่พี่น้องว่ามันถือๆได้มีดเนี่ย เห็ดหยังก็ลงทุนพี่น้องเอ้ย ต้องลงทุน บ่ได้มาซื่อๆ แม่นบ่พวกเจ้าว่า ว่าคือข่อยบ่เก็บเห็ดข่อยก็ยังซื้อไม้เท่ากายสิทธิ์เลยสิบยูโรน <laughs> ซื้อกระตา <laughs> เพราะว่าใส่ถุงเห็ดมันบ่ดีเด้อพี่น้องมันสิ เห็ดนี่มันบ่ดีใส่ถุงต้องใส่ตาคันใส่ถุงแล้วเฮาเอาเข้าบ้านเนี่ยเฮาต้องเอาออกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าพลาสติกมันสิเข้าไปในเห็ดเฮาสิกินเห็ดแล้ว เห็ดสิเป็นเห็ด บ่ดีต่อร่างกายเฮาเนาะ ว่าจังซั่นล่ะพี่น้อง ไปหอดบ้านคันเฮาใส่ถุงแล้วก็ ฟ้าขนออกเลยก่อนสิไปอาบน้ำอาบน้องพี่น้องเอ้ยข่อยไปบ้านหลังบ้านมนน้ำเห็บตัวบักแง่กัดข่อย ตัวบักแง่เลย มันนี่ก็เลยไปให้ หกโมงเข้าห้องน้ำเอาแม่นางพนาไปบีบอยู่ข้างหลังโตบักใหญ่ ใหญ่ประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่เห็ดใหญ่กินข่อย เมลานี่นอนอยู่ เข้าไปหาเมลานี่เอาเห็บออกให้แม่นะเศร้าขี้ตามาดึงออกนึกว่าตั้งหัวขาดหัวบ่ขาดพี่น้อง หัวมันค่าบัดนี้ คนหลับไปใส่คนหลับเนาะขอยก็บ่อยากมันกินตอนพี่น้อง บัดนี้หัวมันค่าแล้วโอ้พี่หานมาบงให้จอหลังกันไข่ ทอนิโป้นี่แหละพี่น้อง